โยมเคยสงสัยไหม ทำบุญไป ทำไมบางทีชีวิตก็ยังเหมือนเดิม หลายคนถามอาตมาแบบนี้บ่อยๆ อาตมาก็จะบอกว่า การทำบุญที่ได้ผลจริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินหรือของที่ถวาย แต่อยู่ที่เจตนาต่างหาก มีโยมคนหนึ่งเคยมาเล่าให้อาตมาฟังว่า หลวงพ่อ หนูทำบุญเยอะแยะเลยนะ แต่ทำไมหนูยังทุกข์อยู่เลย อาตมาก็ถามกลับไปว่า โยมทำบุญด้วยใจแบบไหน โยมคนนั้นตอบว่า ก็ทำตามตามกันไป ไม่อยากน้อยหน้าใคร เห็นไหมโยม การทำบุญแบบนั้น มันเหมือนแค่ทำตามหน้าที่ ไม่ได้เกิดจากใจที่อยากจะให้ อยากจะช่วยเหลือจริงๆ พระพุทธเจ้าสอนว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า เจตนานั่นแหละคือกรรม ฉะนั้นการทำบุญที่ได้ผลจริง ต้องเริ่มจากใจที่บริสุทธิ์ อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ อยากสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ทำด้วยความตั้งใจจริง ไม่หวังผลตอบแทน เมื่อใจเราบริสุทธิ์ บุญก็จะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างแน่นอน ลองพิจารณาดูนะโยม